ใครเป็นสาวกฤดูกาลใบไม้เปลี่ยนสีเหมือนกันบ้าง ตอนนี้เขามีพยากรณ์ใบไม้เปลี่ยนสีออกมาแล้วนะ ใครที่ชอบหรืออยากไปเที่ยวพักผ่อนชมใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆที่ญี่ปุ่นต้อง plan ทริปกันได้แล้ว แล้วนี่ไปสอดส่องตามกลุ่มเที่ยวญี่ปุ่นตามทัวร์ต่างๆมา มี สาม สถานที่ที่น่าสนใจมาก มีใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยและบรรยากาศที่โรแมนติกสุดๆเลยด้วย เลยแวะเอามาฝากทุกคนกัน นี่ทุกคนบรรยากาศของใบไม้เปลี่ยนสีจากมุมสูง ที่ปราสาทมัตสึยามะบนภูเขาชิโกกุเกาะหนึ่งในสี่ของประเทศญี่ปุ่น บริเวณรอบเกาะนะจะโอบล้อมด้วยทะเลเซโตะและมหาสมุทรแปซิฟิก ด้วยความที่เป็นเกาะก็จะเต็มไปด้วยธรรมชาติที่พอเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีวิวต่างๆ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงโรแมนติกมาก เราสามารถเดินเล่นชมสวนและสถาปัตยกรรมในบริเวณรอบๆนี้ได้ด้วยนะ จะบอกว่าบรรยากาศดีสุดๆ หรือจะที่จังหวัดคางาวะก็เลิศนะ ไปสวมชุดยูกะตะสวยๆ เดินเล่นชิลๆที่สวนสวยหนึ่งในสามแห่งของญี่ปุ่นสวนริตสึริน ที่นี่ได้รับการจัดอันดับมิชลินกินไกด์ญี่ปุ่น สาม ดาวเลยนะ หรือจะที่สะพานโอคุอิยะนิจูคาซุระบาชิ เป็นสะพานแขวนที่ทำจากเถาวัลย์เดินข้ามสะพานพร้อมกับสัมผัสธรรมชาติแบบเต็มๆเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่นี่ถือว่าเป็นจุดชมใบไม้เปลี่ยนสียอดนิยมเลย คนคิดว่า สาม สถานที่นี้สวยไหมสำหรับใครที่อยากไปสัมผัสฤดูกาลใบไม้เปลี่ยนสีกับสถานที่สุดไฮไลท์แบบนี้ ทุกคนสามารถติดต่อไปได้เลยนะที่ Quality Express ก็เลือกเป็นโปรแกรมนี้เลย รายละเอียดตามนี้เลยจ้า